นัทเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แต่บางครั้งก็รู้สึกเบื่อ ไม่รู้จะเลือกเล่มไหนดี
แป้ง เป็นนักอ่านตัวยง มีวิธีเลือกหนังสือที่น่าสนใจและไม่ซ้ำใคร
เฮ้ยแป้ง ช่วงนี้ฉันเบื่อมากเลยอะอยากหาหนังสืออ่านสักเล่มแก้เบื่อ แต่ก็ไม่รู้จะเลือกเล่มไหนดี ซื้อมาหลายเล่มก็อ่านไม่จบสักที
ฉันเข้าใจเลยนะ เป็นเหมือนกันเลยเมื่อก่อนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยฉันมีวิธีเลือกหนังสือที่ทำให้ไม่เบื่อแล้วนะ เอาไหมล่ะ
เอาสิ บอกหน่อยสิ
อย่างแรกเลยคือ เลือกจากสิ่งที่เราสนใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตามกระแสนะ อย่างถ้าช่วงเนี้ยอยากพักผ่อนสมอง ก็ลองหาหนังสือแนวนิยายโรแมนติก หรือแฟนตาซีเบาๆดู หรือถ้าอยากหาแรงบันดาลใจ ก็ลองอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเอง หรือชีวประวัติคนดังก็ได้นะ
อืม ก็น่าคิดนะ ปกติฉันก็แค่ดูว่าหนังสือเล่มไหนคนพูดถึงเยอะก็ซื้อตาม
นั่นแหละ บางทีการตามกระแสก็ทำให้เราไม่ได้เจอหนังสือที่ใช่จริง ๆ หรอก ลองอ่านคำโปรยหลังปกก่อนก็ช่วยได้นะ ถ้าอ่านแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจ ก็แสดงว่าน่าจะถูกใจเราแล้วแหละ
ฉันไม่เคยคิดเลยอะว่าแค่คำโปรยก็ช่วยได้ขนาดนี้
นอกจากนี้ก็มีอีกวิธีที่ฉันใช้ประจำคือ ลองอ่านบทแรกดูก่อน ถ้าอ่านไปแล้วรู้สึกว่าภาษาเขียนน่าสนใจ เนื้อหามีอะไรดึงดูดใจ ก็น่าจะไปต่อได้จนจบเล่มแน่นอน
ฉันว่าวิธีนี้ work นะ งั้นแสดงว่าต้องไม่รีบตัดสินใจซื้อตั้งแต่แรกใช่ไหมล่ะ
ใช่เลย อีกอย่างนะ อย่ากลัวที่จะลองแนวใหม่ ๆ ที่ไม่เคยอ่านด้วยนะ อย่างฉันเคยอ่านแต่นิยายนะ แต่พอได้ลองอ่านหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แบบเข้าใจง่าย ๆ ก็ติดใจไปเลย
โอเค ขอบคุณมากเลยนะ ตอนนี้ฉันพอจะเห็นภาพแล้วว่าจะเป็นลองเลือกหนังสือยังไงดี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรายุวบรรณารักษ์ของเรียนชะอวดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ